สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับคนที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ต้องก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับ FC ทุกท่านที่ ไม่ได้ลงโพยต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ไล่ตั้งแต่แบบลูกป่วยนะเป็น RSV ครับก็คือแบบมีการไอเสมหะเหนียวข้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะคือรักษาตามอาการไปนะครับก็ติดด้วย <laughs> ติดด้วยเหมือนกันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบ คือก็ยังมีไอบ้างห่างๆแล้วก็เสมหะนะครับเพราะว่าขึ้นจมูกอยู่ถ้าใครฟังเสียงนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ไม่คิดว่าโรคที่เป็นเยอะในเด็กอ่ะ จะมาติดลูกเราแล้วก็เราเป็นด้วย <laughs> คือเป็นกันหมดเลยทั้งบ้านเลยนะครับติดง่ายมากเป็นทั้งหมดบ้านก็คือแบบสัมผัสใช้ของร่วมกันอะไรเงี้ยโห นี่เรียกว่าแบบ เป็นนานกว่าตอนเป็นโควิดอีกนะครับอ๋อเรียกแบบโอ้ลูกได้ลาโรงเรียนไปแบบประมาณสักน่าจะ2 อาทิตย์ได้อะ แบบ คืออยากให้ลูกหายขาดก่อนแล้วก็แบบแล้วก็ไปเรียนครับว่า ต้องรับผิดชอบที่โรงเรียนนะว่าเราจะไปติดเพื่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแบบหายขาดแบบไม่มีไอแล้วอะไรเงี้ย โอเคนะฮะก็ไปได้นะครับ ซึ่งเด็กเป็นเยอะมากนะครับก็คือแบบ เหมือนกับห้องสอนนี่คือแบบเป็นวนไปก็คือก็น่าจะติดจากโรงเรียนแล้วก็แบบคือมันวนกันไปวนมาอยู่อย่างนั้นอ่ะ ซึ่งแบบมันเป็นโรคที่เป็นซ้ำได้เรื่อยๆอ่ะก็มีแบบพวกอาการไข้คือเด็กบางคนก็แบบเข้าแบบแอดมิด ICU อะไรนี้เลยก็มีนะครับพอหายใจหอบอะไรเงี้ย ของรุ่นมันก็เป็นในระดับหนึ่งก็คือมีไอเยอะจนนอนไม่ได้ประมาณนี้ก็เลยได้นอนโรงพยาบาลนะครับ ถ้าใครมีลูกก็ระวังด้วยนิดนึงนะครับผมจำใส่แมสล้างมือนะครับผมเพราะว่าเราจับอะไรอย่างเงี้ยลูกๆมาหยิบอะไรเข้าปากอะไรเงี้ยก็ติดกันเพื่อนกินขนมด้วยกันอะไรก็ติดได้หมดเลยนะครับเพิ่งแบบบางคนเป็นมากเป็นน้อยต่างกันนะครับคนอาจจะเป็นเยอะแบบ บางคนก็แบบเข้า ICU ต้องพ่นยาตลอดอะไรเงี้ยคือว่าพวกนี้เป็นแบบมันไม่มีวัคซีนป้องกันแล้วก็ รักษาตามอาการเอานะครับผม เข้าเรื่องเลยดีกว่า <laughs> นอกเรื่องนะก็พยายามแบบลงให้เรื่อยๆแล้วกันครับพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับผมให้กับ FC ที่รออยู่นะครับเพราะหลายท่านรอแบบข่าวจำอยู่แล้วก็มาเมาส์กันเรื่องหวยแล้วกันนะครับช่องเราก็ มีคิดว่าเมาส์แบบสบายๆครับเรื่องหวยกันแล้วกันนะครับแบบมาแบบอัปเดตข่าวสารวงการหวยในณปัจจุบันเลขไหนแบบอั้นเลขไหนแบบ น่าสนใจน่าซื้อยังซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย ถึงวันนี้ถ้าเกิด ใครยังไม่ซื้อมันก็ว่าแบบข้ามไปก่อนก็ได้นะ <laughs> เพราะมันอั้นเยอะมากเลยครับแบบโอ้โหอั้นแบบ ได้ปริ้นมาให้ดู <laughs> เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งปริ้นมาให้ดูตัวอั้นอะไรเงี้ยโอ้โห3ตัวนี้อั้นตั้งแต่เปิดเลยนะแบบเปิดแบบปุ๊บอั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหคือถ้ามันกลัวหนักมากนะ เพราะว่าหลายๆเจ้าหลายคนให้แม่นนะอาจารย์แบบหลายๆเจ้าหลายคนเนี่ยให้แม่นนะช่วงนี้ให้แม่นกันนะคล้ายๆยุคตอนแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ให้แบบแม่นสลับเจ้าอ่ะสลับเจ้าบ้างแบบเจ้าชนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือได้แบบชนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยอย่างแบบ นี่ก็คือ1โพยนะของคุณหญิงงามใจนะครับซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าไอ้ตัว579เนี่ยน่าจะของจริงแล้วนะครับ แต่พอแบบเขาบอกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ย คือตัวนี้นี่ตัวจริงตัวนี้แต่ว่าเปลี่ยนฟอร์มใหม่ด้วยนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะเปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่ด้วยอะไรแบบ ลงให้ FC แล้วกัน FC จะแบบเผื่อมันยังไม่อั้นไม่เปิดดูนะว่าตัวไอ้794นี่มันอั้นหรือยังนะเพราะว่ามันอั้นเยอะ7997อั้นแต่ว่ามันเพื่อมันอั้นอยู่นะเห็นคุณว่า79นี่อั้นอยู่นะหรือว่ามาจากอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าอาจจะเป็นตัวนี้แล้วก็กับตัว79นะแต่ว่าอันนี้คือเน้น94นะแต่79คุณว่าไม่เห็นว่ามันอั้นอยู่นะ ซึ่งเขาว่าตัวนี้ของปลอมอันนี้ที่เขาบอกมานะตามแบบในวงการนะครับผมการหวยนะครับผู้หญิงใจงามที่ของปลอมเพราะว่าของจริงอ่ะเปลี่ยนฟอร์มใหม่ละเป็นตัวนี้แทนนะเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นแอดวิษณุแทนนะครับผมนะ โดยที่เน้นให้นี่คือ794นะครับเราที่เน้นไปที่94น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าเป็นของจริงก็คือมันคือด้วยความที่มันแม่นมากๆแล้วเข้ามาหลายงวด เข้ามาทั้ง2ตัว3ตัวแบบโพสเข้า3ตัวมาตลอดแบบโอ้โห แม่นมากเลยนะครับผมก็ น่าสนใจเหมือนกันเราเลขสวยนะเพราะว่าสีเนี่ย เมาส์กันเลยนะสีเนี่ยมันมา บน3งวดเนาะแล้วก็งวดก่อนเนี่ย มาล่างนะครับแต่ว่างวดก่อนนั้นนะคือมาบนล่างเลยเนาะ4นะครับ แล้วแบบมา1 4 2 4 4 2นี่แบบโอ้โหเลขแบบซ้อนๆกันเนี่ยแบบมาเยี่ยมกันนะครับ ถ้ามันจะมาบนก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าก็กลายเป็นงวดที่5ติดนะครับซึ่ง บางตัวมาเป็น10งวดติดตามที่เราเลขพวกเลขวิ่งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้า4มาอีกก็ถือว่าเป็นแบบเป็นกระแสความแรงของเลขตัวนี้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าคือด้วยความส่วนตัวนะมินชอบ5มากกว่านะตัวเนี้ยก็คือ หมายว่ามินชอบแบบที่มันมี5คู่กับ4เลยอะไรเงี้ย คิดว่าแบบ5น่าสนใจเหมือนกันนะ5 7 4อะไรเงี้ย5 9 4อะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย นี่คือของเมย์นะครับแต่มีว่าเลขนี้ก็สวยนะคือ94 97 74ตัว97 79นั้นจะอั้นแล้วนะถ้าไม่จะไม่ผิดนะครับเรามี7 9 4นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็94นะครับแล้วก็ล่างนี่เป็น23แล้วก็25นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมว่าเปิดของโพยคุณหญิงงามใจเนี่ยก็คือตัวโพยนี้นะครับตัวโพยนี้794แต่เลขมันคล้ายกันมากเนาะนี่ก็คือ79เนาะนี่ก็79นะครับหรือ997นะก็ซ้ำๆกันไปมาเปลี่ยนแค่5เป็น4แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือ ภาพรวมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือบอกว่าตัวนี้ตัวจริง ก็คือเดี๋ยวต้องมาแจ้ง FC ก่อนละกันเผื่อแบบยังซื้อได้อะไรเงี้ยดูว่าจัดตัวไหนเพราะว่าบางอันมันก็จะเหลือประมาณ400ก็โอเคอยู่นะ3ตัวนะ3ตัวบางอันก็จะเหลือ400นะครับเดี๋ยว ทำลิงก์ไว้แล้วกันทำลิงก์ไว้เอาไว้เป็นพิจารณาดูกันนะ ลองดูหลายๆอันแล้วกันนะครับบางอันก็น่าจะเหลือมา400นะมีน้อยอันนะครับที่จะเหลือลงไปแบบบางอันก็ไม่รับเลยอะไรเงี้ย โดยที่3ตัวนี้อันหนักมากตรงนี้งวดแบบเป็นงวดที่อันหนักมากจริงๆนะเพราะว่างวดตัว583นะคนถูกเยอะฮะ คนถูกเยอะทั้งจากโพยนี้ทั้งจากโพย คุณหญิงงามใจทั้งของอาจารย์ไม้เอกไม่ให้ตรงๆอะไรเงี้ยโอ้โหแบบตัวมือสุดเหมือนกันแล้วก็แบบปิดตัวไปหลายอันเหมือนกันนะ แต่ก็มีอันใหม่ๆผุดขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะเป็นแบบชื่ออื่นอะไรเงี้ย ก็นี่ก็คือภาพรวมนะครับผมเดี๋ยวเรามาไหนๆเราก็พูดคุยกันแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอันนี้ก็ มาไล่เรียงรวมอื่นๆกันบ้างแล้วกันนะครับผม ดูว่าดูแบบเร็วๆนะว่าเทียบกับอันโพยอื่นๆมีอะไรบ้างแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งเป็น7 2 3ก็ไม่ได้ตรงนะไม่ได้ชวนเนาะ782ที่82นี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับแม่น้ำหนึ่งมีภาพรวมนะครับผมอ๋อเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์อันนี้ดูคร่าวๆนิดนึงนะสำหรับใครที่ เอาไปเทียบนะครับกับโพยของคุณหญิงนะครับผมนะเจ๊ฟองเบียร์เนี่ย81 86 80 87แล้วก็2 87จริงไม่เดี๋ยวชอบตรงที่มันมี2กับ8อยู่นะครับ7ก็น่าสนใจนะเพราะว่า ถ้ามันไม่ใช่4มันน่าจะเป็น7เพราะว่า7กับ4น่าจะสลับกันมาได้นะครับผมแบบคือเป็นแบบเลขไหลอะเลขไหล7 4มาตัวหนึ่งเนี่ย ถ้า4ไม่มาโอกาสเป็น7นะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็82ก็สวยเหมือนกันนะนี่ก็คือแบบน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าของเจ๊ฟองเบียร์นี่เข้าเรื่อยๆนะแต่ว่าเข้า2ตัวมาหลายงวดแล้ว งวดนี้อาจจะมาโป๊ะ3ตัวเลยก็ได้นะครับเหมือนแบบจำไม่เอกนะเข้า2ตัวมาแล้วก็โป๊ะ3ตัวเลยอย่างเงี้ย สลับเข้า2ตัว3ตัวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะ7278เนี่ย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับของจานไม้เอกครับจานไม้เอกนี่582อันหนักอยู่แล้วนะครับแต่ว่า บางอันมีคิดว่าไม่แน่ใจว่าจะเหลือ200 3 400อะไรปะเนี้ยหรือเปล่านะครับผม1585 2585กับ25นี่อันหนักไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็บางอันก็แบบ1ต่อ45น่ะแต่ครึ่งอ่ะ แล้วก็1515นี่ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอั้นนะก็อาจจะไม่อั้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้มีเห็นไหมเห็นว่ามี82ด้วยนะครับ82ทำให้แบบ82ก็แบบเตะตามเหมือนกัน โดยที่แบบด้วยความแม่นของจามาเอกเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยโอกาสเข้าอย่างน้อย2ตัวเนี่ยสูงเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เป็นตัวนี้อาจจะเป็นแบบ82เลยก็ได้นะครับดึงจับมาแบบให้คนเสียดายเล่นนะชอบเป็นแบบนี้แหละให้คนเสียดายเล่นก็คือมาเอา82เลย คนอั้นแบบ27 72กันนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันออก82 28อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ชอบแบบนี้จริงๆมันชอบแบบให้เจ็บใจเรื่องนี้จริงๆเลยเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากนะ เนี่ยก็ยาวแล้วอ่ะดูรวมๆเลยกัน เจฟองเบียร์นะครับเดี๋ยวนี้แหละมันก็ชอบอยู่แหละไปน้ำหนึ่งนะครับพูดไปแล้วเมื่อกี้เจนุก185 74 51นะครับ74ก็ชนกับของแอวิษณุหรือคุณหญิงเหมือนกันนะ85 52 82ก็คือแบบโอ้โหนี่มันชนกันไปมาก็อั้นหมดเลยอ่ะ อ๋อเพชรก้านะครับผม58ก็อั้น3 2 8 2 3 2 8น่าสนใจนะ79 79ก็ชนนะครับผมเน้นน้อยล่ะอ๋อเน้นน้อยก็74ก็ชนเหมือนกันนะ75นี่ก็เหมือนจะอั้นเหมือนกันตัวหลักเหมือนกัน ครับแล้วก็64นี่น่าจะยังไม่อั้นนะครับ864น่าสนใจนะเน้นน้อยหลุดมาหลายงวดแล้วบางทีถ้าเกิดเข้าอาจจะเข้า3ตัวโป๊ะเลยก็ได้นะครับผม นะตัวมี4นี่น่ากลัว อ๋อแล้วก็647เนาะ ตัวนี้ของมันจำเองนี่อั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขา แม่นมากๆ3ตัวเนาะ8 2 5นะแต่คิดว่า3ตัวยากอ่ะ3ตัวยากถ้าจะชื่อออกเลขนี้นะ แล้วก็มานิดนึงก็คือแบบถ้าดูประวัติเก่านะงวดที่เป็น ตอนนั้นที่มันออกแต่รุ่นเดียวกันเนี่ยแต่เป็นตัวคู่ตัวนะ งวดที่ผ่านมันเป็นแบบ583แล้วมันจะเป็น538นะ538ตอนนั้นอะแล้วงวดต่อมาเป็นเลขเบิ้ลนะเป็น422เบิ้ลนะครับ สเกลนึงแต่ว่า ถ้าใจมีนะมีคิดว่ามันอาจจะเอา42มาเลยแต่ว่าด้วยความที่42เนี่ย มันดันไปออกเลขล่างในงวดก่อนทำให้เหมือนกับมันไปแล้วอ่ะ คือ มันเดินออกไปคู่ไปแล้ว <laughs> ทำให้แบบเฮ้ยมันจะโดนตัดออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเลขชอบแบบเฮ้ยพอมันไปแล้วเงี้ยมันอาจจะตัดออกหรือเปล่าล้วนจะมาได้อีกแต่อย่างน้อย4กับ2น่าจะมาสักตัวหนึ่งนะมีเข้าใจว่า4กับ2น่าจะมาตัวนึงรู้ว่ามันจะเป็นเบิ้ลเลยก็ได้นะ ถ้าเบิ้ลนี่แบบ ต้องมือกินเรียบ <laughs> เพราะไม่ค่อยมีให้เจ้าไหนให้เบิ้ลเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาจริงว่าตอนนั้นอะคือ ยังจำได้ว่างวดตอนนั้นอะคือแอดมินได้ค่อนข้างเยอะนะงวด538ตอนนั้นนะเพราะว่าแบบเก่งตรงเลยอะเอาเข้าเต็งโต๊ดเลยอะ เราค่อนข้างเยอะแล้วก็งวดต่อมาเนี่ย แอดมินก็ไม่คิดว่าจะออกเบิ้ลจริงๆ <laughs> มันเบิ้ล <laughs> เป็น422เลย แล้วตอนนั้นเนี่ย เป็นงวดที่แบบ คือ4กับ2มันไม่ค่อยออกตอนนั้นนะถ้าตอนนั้นนะแล้วมันแบบยุมโผล่ขึ้นมาเลยทำให้แบบ งวดเนี้ยก็เป็นไปได้นะถ้าว่าถ้า4กับ2มาก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าเป็นแบบ4 2งวดก่อนเอาล่างขึ้นมาออกเป็นเลขบนไม่น่าเกลียดนะถ้า4กับ2มา เพราะฉะนั้น ถ้าเอาได้4กับ2อะไรตัวหนึ่งจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยลองเลือกดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ดูจากประวัติเก่านะครับผม ในคลิปนี้ก็ยาวแล้วยาวต่อไปแล้วกัน <laughs> ยาวต่อไปอาจารย์หนึ่งวิภาคนะครับดูภาพรวมนิดหนึ่งคือพวกนี้พูดไปแล้วแหละแต่ว่า เหนื่อยคลิปนี้ก็เปิดคลิปแล้วก็ขอดูนิดนึงแล้วกัน อาจารย์หนึ่งวิภาคก็เข้า3ตัวอยู่เรื่อยเหมือนกันนะเพราะจะน่าสนใจนะนี่178 135น่าสนใจนะ พวกนี้น่าจะเป็นเลขที่ไม่อั้นนะครับแล้วก็ตัวชุดแบบ เราดูชุดเขียนเนี่ยชอบเข้านะ อย่างเงี้ย144เนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับผม124อะไรอย่างเงี้ยเปล่านะ ถ้ามันแบบถ้ามันมี4นะถ้าเกิดแบบ134 124อะไรเงี้ย อันนี้สำหรับใครที่ชอบแล้วกันนะครับชอบเลขต่อนี้นะครับผม เพราะว่าคือเลขมันกระจายเนาะมันก็ต้องมีสักโพยนึงแหละถูก <laughs> ไม่ว่าต้องมีสักโพยนึงแหละที่ถูกนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆอันนักอ้วนไปด้วยนิดนึงแล้วกัน นักอ้วนให้716นะ1667ไม่น่าจะอันแต่เลขสวยอยู่เหมือนกันนะพอสมควรนะ แล้วก็427ที่27มันอันอยู่แล้ว27 72 427นี่อันหมดอยู่แล้วนะครับก็คืออันนี้หมายถึงว่ามันจ่ายครึ่งบ้างจ่ายอะไรบ้างก็มีนะแล้วแต่ที่แล้วแต่ว่าเราหาซื้อได้นะเดี๋ยวมีลงลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับผมเผื่อใครจะต้องการนะครับของเจ้าไหนก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ แต่ที่ลงให้ก็น่าจะจ่ายมันครึ่งหนึ่งก็พอได้อะถ้า3ตัวก็พอเท่ากับราคาที่ซื้อตามตลาดทั่วไปอะ1ต่อ400อะไรเงี้ย นะครับในบางตัวนะบางตัวก็จะลงไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดูตัวนี้นิดนึงตัวนี้ก็เข้าอยู่เรื่อยเหมือนกันนะ39เนี่ยผมคิดว่า39นี่สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันแต่ว่าแบบคือมันเลขมันกระจายไปหมดเลยครับทำให้แบบยากเหมือนกันเนี่ย3993น่าสนใจนะ ว่าเป็น32 92 97 95 90นะครับประมาณนี้นะครับก็สรุปนะครับสรุป ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อนะครับผมก็ ลองงวดต่อไปเลยก็ได้ <laughs> เพราะเลขมันอั้นไปหมดแล้ว อาจ <laughs> จะซื้อไม่ทันแล้วนะครับได้ราคาซื้ออาจจะได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ลืมครับขออาจารย์ประเสริฐนิดนึงละกันแอดมินว่าอาจารย์ประเสริฐนี่แม่นมากนะแบบแอดมินว่าเฮ้ย นี่งวดก่อนนี่ใช่ไหมล่ะงวดก่อนเนี่ย83เนี่ย83ตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่นี้ก็ได้8มันสวยหมดทุกตัวเลยเป็นเลขอั้นหมดเลย เลขอั้นแบบเยอะเลยอ่ะทั้ง85 72 52เนี่ยอั้นหมดเลยนะครับ ซึ่งงวดก่อนเนี่ย ตัว83ก็สวยเหมือนกันนะมันก็ออกตัวสองรองมานี่ออกนะ แต่ว่าไอ้ตัวบนเนี่ยมันชอบออกเหมือนกันนะแบบเนี่ยอาจเป็นแบบ93หรือเปล่าตัวที่มันยังไม่อั้นอ่ะตัวยังไม่อั้น63 93 63แล้วก็49นะแต่ถ้าใจมีชอบที่มีเลข4นะชอบแบบตัวที่มีเลข4คิดว่าแบบ เป็นไปได้ที่4จะมา4หรือ2จะมานะครับถ้าไม่4ก็2อ่ะน่าจะมาตัวหนึ่งนะเพราะว่า ถ้าดูประวัติเก่าไอ้ตัวงวด538ตอนนู้นเลยอ่ะงวดต่อมามันออก422นะ ถ้ามันออก422อีกเนี่ย ช็อกตายเลยมิน อ๋อถ้าออกเลยมันเลขเบิ้ลไอ้มินก็ไม่ถูกเหมือนกันนะมินไม่ค่อยชอบซื้อเลขเบิ้ลเท่าไหร่เพราะนานๆทีมันออกแต่ว่า ด้วยประวัติเก่ามันออกเลขเบิ้ลแล้วไงเป็นไปได้เหมือนกันนะผม <laughs> บางคนอาจจะซื้อเลขเบิ้ลตามก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะภาพรวมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมาเมาส์ต่อในคลิปต่อไปแล้วกันอันนี้ครับคลิปนี้ก็แบบถือว่าเปิดมาแบบอันนี้คือแบบเป็นไม่ทำคลิปพอสมควรอ่ะ ก็ พูดยาวนิดนึงแล้วกันเมาส์ไปเรื่อยๆนะเมาส์ไปเรื่อย <laughs> ก็ เปิดเอาไว้แล้วก็ดูอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ <laughs> ทำอย่างอื่นไปได้ <laughs> ล้างผักกินข้าวอะไรทำกับข้าวไปก่อนนะครับผม ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ